โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมนะครับผมคณิตคิดไม่ออกนะครับผมแต่รักออกแน่นอนนะทุกคนก็จะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีนะผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนก็ทุกคนก็เข้าเกมก็น่าจะเห็นแล้วนะทุกคนเปิดคลิปมาก็น่าจะเห็นแล้วล่ะทุกคนก็จะเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมก็ก่อนจะไปดูนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคไปไปดูกันเลยครับทุกคน สำหรับวันนี้นะทุกคนเป็นกิจกรรมนะผมคณิตคิดไม่ออกนะครับทุกคนแต่รักออกแน่นอนนะครับผมมาพร้อม ice wall และกระเป๋าสุด cute นะครับทุกคนก็เฮ้ยกระเป๋าพี่ชอบมากนะทุกคนก็กิจกรรมนี้นะผมจะมาในวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะก็อยู่ประมาณ สิบสี่ วันป่ะอยู่กับสองอาทิตย์ป่ะทุกคน ก็ตู้นี้สามารถใช้โทเค็นนะครับผมสากลได้นะครับทุกคนใช้ได้หลายตู้ด้วยโอเคเข้าไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะผมจะมาในรูปแบบของตู้กาชารังผึ้งนะทุกคนอ่ากาชารังผึ้งนั่นเองนะทุกคนก็กิจกรรมนี้นะทุกคนก็สามารถใช้โทเค็นอ่าโทเค็นได้นะทุกคนโทเค็นโทเค็น โทเค็นสากลเออนะครับผมหนึ่งครั้งจะเป็นสิบห้าเพชรนะครับผมสุ่มสิบบวกหนึ่งครั้งจะเป็นอ่าร้อยหกสิบเพชรร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ก็แถมหนึ่งครั้ง นะครับ ชุดผู้ชายนะครับผมจะเป็นสองร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับผมส่วนชุดผู้หญิงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าโทเค็นนะครับผมเป็น นี่ไอโซนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่ สามารถเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคลังแสงอะเออนะคลังแสงที่เราเปิดในเกมอะทุกคน แล้วก็นี้จะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าคันนี้คิดไม่ออกนะทุกคนเช็ดแค่ พี่พี่ว่ามันเท่นะทุกคน กระเป๋ายังเท่อะทุกคนเออนะครับผมแล้วก็นี้จะเป็นมีดคันนี้คิดไม่ออกนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นระเบิดนะครับทุกคนระเบิดมันเท่อะทุกคนเอฟเฟกต์ระเบิดคือเท่มากทุกคน ต้องต้องโดนนะต้องจัดนะทุกคน โอเคนะครับผม คือถ้าเกิดเหมาหมดนี่นะครับผมหมดกี่โทเค็นนะครับทุกคนก็สองร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับผมบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะครับบวก หนึ่งร้อยเก้าโทเค็นนะครับผม บวกห้า อ่า บวกห้าสิบเก้านะครับ บวกสามสิบเก้านะครับผมแล้วก็บวกอีกสามสิบเก้าโทเค็น ต้องใช้โทเค็นหกร้อยยี่สิบสี่โทเค็นนะผมสำหรับหมดอันนี้นะทุกคนหกชิ้นนะครับทุกคน ก็มาดูว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะพี่มีอยู่กี่เพชรอะ หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับผมสี่ร้อยเจ็ดสิบสามเพชรนะครับก็จะเหมาหมดจะจะหมดจะได้หรือเปล่าทุกคนมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนมาไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป จัดเลยครับผม เออพี่จะได้ร้อยหนึ่งหรือเปล่าเออมันต้องมีร้อยหนึ่งแล้วจังหวะนี้เออนี่ครับ ไปกันต่อยาวๆนะครับทุกคนเออ ซึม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  อ่าลองกดข้ามดูดิทุกคน อ่า ยี่สิบโทเค็นมาทุกคน มาดูกันนะครับผมว่าจะอยู่จะรู้ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเริ่มต้นแค่สิบสองบาทโคตรถูกทุกคนและยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมายเติมได้ที่เว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีกหรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้มีแอดมินดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเปิดถึงจะรอด หรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ยรอบนี้เอ้า ได้มีดแล้วได้อันนี้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องนะทุกคน ก็คือสองชิ้นพี่ได้ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่สามชิ้นที่แบบว่าต้องดังได้หรือเปล่านะครับทุกคน ก็เหลืออยู่สามสี่ชิ้นนะครับทุกคนต้องได้นะ <coughs> อ่าไอ้สองชิ้นนั้นออกไปแล้วนะครับทุกคนโอเคชิวๆทุกคน ชิวๆละเผื่อได้ของแบบว่า อันนี้นะครับทุกคน หนึ่งร้อยหกโทเค็นแล้วครับทุกคน ไปกันหน่อยยาวๆนะครับทุกคนเผื่อจะได้ร้อยโทเค็นนะทุกคน ซึมซึมซึม ไปครับผมไปกันต่อครับผม ไม่ได้ร้อยบ้างวะทุกคน อืมสิบแปดโทเค็น สิบสี่โทเค็นครับผม คือถ้าคือถ้ารอมันน่าจะนานนะทุกคน <laughs> สิบห้าโทเค็นนะครับทุกคน ไม่ได้ร้อยเลยว่ะทุกคนรอบนี้วันนี้นะผมไม่ได้ร้อยเลยนะ มาครับมากันต่อครับผมเฮ้ยรอบนี้ได้ร้อยหนึ่งทุกคน รอบนี้ได้ร้อยโอ้พูดถึงร้อยก็ร้อยมาร้อยว่ะทุกคนโอเคแล้วผมต้องใช้กี่โทเค็นอะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมตอนนี้ต้องใช้กี่โทเค็นนะครับผม สองหนึ่งเก้านะครับทุกคนแล้วก็หนึ่งห้าเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็ห้าสิบเก้า ต้องใช้ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบหกโทเค็นนะครับผมปะ ห้าร้อยสี่สิบหกโทเค็นครับผม ปึ้ม ไปกันต่อครับผมไปกันต่อฮะสี่ร้อยสิบเก้าโทเค็นละ นะผมห้าร้อยสี่สิบหกโทเค็นมา โห ใช้ไปกี่เพชรแล้ววะเนี่ย อีกสองโทเค็นครับผม โอ้โห สี่ร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยยี่สิบสอง ห้าร้อยสี่สิบหกนะครับผม โอ้โหขาดอีกหนึ่งอันไป โอเคห้าร้อยหกสิบโทเค็นนะครับผมมา น่าจะได้แล้วครับทุกคนก็มา คนแรกเลย โอเคครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะผมเป็นกิจกรรมนี้ครับผมแพ็คคณิต คิดไม่ออกนะผมชายนะครับผมก็ เท่อะทุกคนคือมันเอฟเฟกต์บนเสื้อเท่มากทุกคนนี่ฮะต้องโดนกันแล้วทุกคน นี่ทุกคนใส่เลยแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับผม นี่ฮะ เจ๊ ชุดกางเกงเท่นะครับ รองเท้าก็เท่ไอวอลก็เท่ คือเท่หมดเลยอะทุกคน ใส่เลยแล้วกันนะครับทุกคนกระเป๋าก็เท่นะทุกคน อ่า นี่ครับทุกคนโอเค ไปเดี๋ยว ไปสวมใส่แล้วก็ไปแต่ง แต่งหล่อข้างนอกนะครับทุกคน รองเท้ามันใหญ่ไปนะครับทุกคนไม่เอา ใส่รองเท้าเปล่านะครับผมกางเกงก็ กางเกงไม่เอา หัวก็ไม่เอา <laughs> หัวก็ไม่เอานะครับผมเอาเสื้อนะครับผมเสื้อเสื้อที่ เออว่าเสื้อมันเท่นะทุกคน หรือจะใส่มันคุมโทนก็ ก็เท่อยู่นะทุกคน นี่คุมโทน สีขาวนะครับ นี่เป็นไง ตึงไหมทุกคน ตึงไหมครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนก็พี่หมดไปกี่เพชรวะน่ะโห หนึ่งห้า สี่สองสาม หมดไปทั้งหมดนะครับผมสี่พันห้าสิบเพชรนะครับทุกคนก็ <laughs> ของรางวัลหกห้าหกชิ้นนะครับทุกคน <laughs> นี่กระเป๋าเป็นไง ตึงนะ กระเป๋านะครับทุกคนแล้วก็จะมี เป็นเอ่อไอโฟนเหรอ ไอโฟนโอเคไอโฟนเดี๋ยวไปใส่เลยนะทุกคน ระเบิดครับผมระเบิดนี่ อันนี้ไก่โอก โอกโอกโอกนะครับนี่ ใส่เลย แล้วก็ไอโฟนนะครับผมพี่ก็ใส่เลยเหมือนกัน นะ เป็นไง พี่ว่าที่อ่ะทุกคนที่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะทุกคน โอเค อ๋อนี่อาวุธระยะประชิดนะครับ ตอนแรกเป็นของนินจานะ นี่ เออ อันนี้คิดไม่ออก แต่พี่ว่านินจาครับแต่พี่ว่าของนินจาก็เท่นะ ถือนินจาก็เท่อยู่นะครับทุกคน โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยละกันนะผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน หมดกันกี่เพจนะผมคอมเมนต์กันด้วยเลยทุกคนเจอกันครับ